ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข มีความสุขในการใช้สิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเราเพื่อหาความสุขให้ได้ กินก็มีความสุข ใช้ก็มีความสุข คิดก็มีความสุข พูดก็มีความสุข ทำก็มีความสุข เพราะความสุขนี้มันจะเกิดได้จากการที่มีความเห็นที่ถูก ความเห็นผิดมันมีแต่ทุกข์ ว่าที่เราทุกข์ทุกวันนี่อะไร นี่เรามาดูตัวที่ว่ามันเกิดทุกข์ ทำซ้ำๆซักๆกินซ้ำๆซักๆพูดซ้ำๆซักๆงานก็หาซ้ำๆซักๆก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะจบ ไอ้ตัวนี้มันเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้น แล้วเมื่อไหร่เราจะจบจะหาได้จบ มนุษย์มักจบชีวิตลงก่อนเสมอ อย่างคนตายเห็นไหม เขาก็ทำไร่สวนไม่มีจบ เช้าขึ้นมาก็เข่าไปรูดใบผักหวานให้มันออกเอาผักหวานไปขาย เอา ดอกแคไปขายเอาไอ้นั่นไปขายใส่ซาเล้ง รอบบ้านไปขายผักนี่ผักโน่นผักนั้น ไม่เช้าขึ้นมาเอาละร้านตลาดก็เหมือนกันเปิดแกลกกันมาเปิดขายขายก๋วยเตี๋ยวขายเครื่องของกินของใช้เปิดเซเว่นยิ่งเปิดตลอด ไม่มีหยุด ซีพีไม่มีหยุด ทำไร่ทำนาไม่มีหยุดทำสวนไม่มีหยุดตัดต้นไม้ไม่มีหยุด ปลูกตัดต้นยูคาตัดโน่นตัดไม่มีหยุดจักอะไรกันนักกันหนา คือไม่รู้มันจะหยุดได้เมื่อไหร่มันหยุดได้วันไหนก็ยังไม่รู้ อันนี้คือทำซ้ำๆซากๆกินซ้ำๆซากๆพูดซ้ำๆคิดและคิดอ่ะ คิดซ้ำๆซากๆเรื่องเก่า ไม่เคยมีปัญญาขึ้น คิดก็ซ้ำๆซากๆจำก็จำเรื่องซ้ำๆซากๆได้กันเป็นผัวเป็นเมียก็เอากันซ้ำๆซากๆเป็นล้านๆล้านครั้ง ซ้ำๆซากๆไม่มีหยุด จักอะไรกันนักกันหนา กินก็ซ้ำๆซากๆพูดซ้ำแล้วก็รู้เก่าเข้ารู้ปากอันเก่าพูดรู้ปากอันเก่าฟังรูหูอันเก่าเห็นรูตาอันเก่าซ้ำๆซากๆดูก็ดูรูเก่าๆดูกับตาก็ดูเบอร์อันเก่าดูโทรศัพท์อันเก่าดูที่เก่า เอ๊ะทำไมมนุษย์ถึงอยู่ซ้ำๆซากๆและสุขมันอยู่ตรงไหนเขานี่ สุขอยู่ที่รูตารูหูเหรอ รูปากเหรอ แล้วทำไมมันทุกข์ที่ตาเห็นอีกล่ะคนนี้ได้ยินเสียงเอาอย่างทุกข์อีกแหละ เพราะนั้นไอ้รูเหล่านี้มันเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดสุขเกิดทุกข์รูเหล่านี้ ซ้ำๆซากๆที่เราซ้ำๆซากๆเนี่ย แล้วไม่เบื่อมันไอ้สุขไอ้ทุกข์เก่าๆเนี่ย ได้เก่าๆมีเก่าๆคิดเก่าๆสุขเก่าๆทุกข์เก่าๆปวดเก่าๆบ่นเก่าๆรำคาญเก่าๆหงุดหงิดเก่าๆแห้งเหี่ยวเก่าๆชุ่มฉ่ำเก่าๆก็ไม่มีอะไร มันก็มีอยู่แค่นี้เอง ถนนก็ถนนเก่าเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอันเก่าไปเมืองอันเก่ากลับเมืองอันเก่ากระโถกอันเก่ากระโถกอันเก่าอยู่เนี่ย มนุษย์มักทำอะไรซ้ำๆซากๆไม่เคยจบเคยสิ้น และไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเมื่อไรจะจบได้ ไม่รู้ ถ้าสัมมาทิฏฐิมันเกิดมา มันจะจบได้เพราะเรารู้เท่าทัน ว่าทั้งหลายมันแพนทุกข์เหตุของทุกข์วิธีดับทุกข์ เหตุของทุกข์ก็คือทำแล้ว ทำลายตัวเอง ทำลายสุขภาพตัวเองโดยกินซ้ำๆซากๆสะสมเกลือสะสมน้ำตาลสะสมไขมัน ตายเร็ว ซ้ำๆซากๆมันกินเพื่อให้เกิดพลังงานได้แต่มันเก็บสะสมมันเป็นภาระทันทีเลย มันเพื่อทำลายตัวเองและความสุขไม่มี อย่างเรามีสมบัติแต่น้อย พอใช้ไหมพอ แต่มีมากกังวลไหมกังวล เสื้อผ้าเรากังวลที่เก็บไหมกังวล เลือกสวนไรนากังวลในธรรมไหมกังวล แค่ยาเนี่ยจะตัดมันเนี่ยกังวลไหมกังวล แค่นาตาที่เราจะต้องไปงานเนี่ย กังวลไหมกังวลตาแสนไม่ไปงานได้ไหมเขาตายนี่ ตาเจือไม่ไปได้ไหมเขาตายนี่ ไม่ได้เพราะอะไรกังวล ไปเพราะอะไรซ้ำซ้ำซากซากนาก็อันเก่าพูดก็อันเก่าไปก็เรื่องเก่าๆตายอันเก่าๆให้เขาเห็นนาเก่าๆอยากได้นาเก่าๆแล้วปรากฏตัวเรื่องเก่าๆเรื่องตายก็เรื่องเก่าๆเรื่องเกิดก็เรื่องเก่าๆเรื่องหาก็เรื่องเก่าๆเรื่องงกก็เรื่องเก่าๆคนโลกก็โลกอันเก่า โลกในดินอันเก่าหลงอันเก่าหวงอันเก่าหาเมียอันเก่าผัวอันเก่าเงินอันเก่ารูอันเก่ากินอันเก่าเขาอันเก่าออกอันเก่าด้าวอันเก่าอยู่อันเก่ามีอันเก่าอะไรกันนะกันนา ไปก็ไป แล้วไม่เบื่อมั้งเหรอ มันนี่แหละไปมันก็เขาเห็นหน้าเห็นตาของมันนี่แหละ แล้วพระก็ไปสวดเก่าๆกุตลาธรรมมาไอ้โยมก็หูอันเก่าฟัง มันก็ไม่เห็นได้เรื่องอะไรล่ะ ฟังไปก็ไม่เห็นได้ประโยชน์หาอะไร จักสวดทำหาเหวอะไร ตายก็ตายไปแล้วเผาก็เผาไปเลยมี โอ้มันไม่ได้บุญเด้ไปนะบุญอะไรบุญป่าพวกแกกินกันนั่นแหละ หลอกเขาเว้ย หลอกเลยไหม ตอนมันดีๆอยู่เคยได้ยัดหาเขามาได้เราตายเรายัดเขามันเลยวะ อันเก่าๆกินก็กินชมก็ชมอันเก่าติก็ติอันเก่าได้ได้ก็ได้อันเก่ามีก็มีอันเก่า เขาเนี่ยสมาธิมันจะเกิดว่า มนุษย์ทำไมมาเหนื่อยแค่นี้นี่ มืดแจ้งก็อันเก่าเดี๋ยวก็มืดอันเก่าเดี๋ยวก็แจ้งเดี๋ยวก็แจ้งก็มืดมืดก็นอนแจ้งขึ้นมาก็งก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 งไปก็ที่เก่าอีกแล้ว ก็ไม่เห็นจะได้อะไร แล้วได้อะไรอ่ะ ได้พอได้เก็บทำไมล่ะ พอเขาว่าดีใครว่าดีล่ะหู ถ้าไม่มีหูก็ไม่มีดินนี่เขาว่าดีดอก เพราะหูอ่ะ แล้วเห็นก็หูแค่นี้แหละ เลยเนี่ย ความสุขมันอยู่ที่ไหนเขาเนี่ย ความสุขมันอยู่ที่ด้านได้มากหรือได้น้อยไม่ใช่มากหรือน้อย ได้มากและกังวลมาก ได้น้อยก็กังวลกลัวไม่มีได้พอประมาณ พอได้ใช้ เหมือนร่างกายเนี่ยมันได้ใช้อาหารไปวันๆมันสะสมมากมันเกิดเรื่องเลย ร่างกายไปสะสมเกลือมากเกิดความดันโรคหัวใจไตพังตับพัง เส้นเลือดแตก พอไปสะสมไขมันมากเส้นเลือดแตกหัวใจพังตับพังไตพัง พอไปสะสมหวานมากตับพังไตพังหัวใจพังเข่าพังกระดูกแคลเซียม พัง เข่าข้อ กรอบหมด เบาหวาน ตับพังเพราะว่ามันสะสมมาก สิ่งที่สะสมมากเนี่ยมันเกินแล้วและจะใช้ไงพอดี กินพอประมาณกินแบบธรรมชาติ ไม่ต้องใช้น้ำตาลไปเติมไม่ต้องใช้เกลือไปเติม ไม่ต้องไขมันไปเติมมากมันมีอยู่แล้วจะอยู่เป็นสุข อันนี้คือกิน ในด้านจิตใจก็เช่นเดียวกัน เราให้พอประมาณ คิดก็ไม่มาก ทำก็ไม่มาก ก็ไม่ต้องมากพอไม่ต้องมากมันพอประมาณแต่คนเราชอบเกินหาเกินมีเกินได้เกินมันเลยเป็นส่วนเกินให้เกินกังวลไหม เองได้ของมาเกินเองต้องทำห่องให้มันอยู่อีกไหม ทำห่องเก็บอีกไหม เก็บเขานี่ขยะทั้งนั้น เองไม่ได้ใช่เป็นขยะเลยน้ำตาลไม่ใช่เป็นขยะเกลือไม่ใช่เป็นขยะไขมันไม่ใช่เป็นขยะ มันเป็นขยะวยะมันจะเสื่อมเลยครับนี่ ไปอยู่ตรงไหนมันเสื่อมหมด เองเอาของไปยัดไปตรงไหนตรงไหนเนี่ยมันเสื่อมหมดอ่ะ ตอนแรกๆก็มีน้อยๆหน่อยสบายไหม เหมือนอาจารย์ตอนบวชแรกมีบาตรก็กดไปไหนสบายเดี๋ยวนี้โอ้โหอย่างรุงรังไปไหนยิ่งหอบซิปล้อไปล่ะ เหมือนบ่าใหญ่เฮ้ยยิ่งอยู่นานยิ่งบ่าเว้ย อู้ว่ะ ทำไมเราเกิดหนาขึ้นหนาขึ้นหนาหนาหนาขึ้นหนาหนาตาเร่อขึ้นบ้ามากขึ้น อะไรก็เติมขึ้นมาเต็มหมดแต่ก่อนนั้นมันเบาแท้ว่ะ คนเรายิ่งอยู่ในโลกนานเท่าไหร่ ภาระหนาหนาขึ้นสังคมมากขึ้นอยากให้เขาว่าดีกลัวเขาไม่ว่าดีกลัวเขาจะไม่ดีกลัวไม่สมกลัวไม่เท่ากลัวไม่เทียมกลัวไม่มีกลัวไม่โอ้ มันเหนื่อยนะ เหนื่อยแต่ว่าทำไงเขาดันหยุดก็ไม่ได้เขาถีบเอาแหละหมูกันก็วิ่งไปวิ่งไปหามา ผัวไม่หาเมียก็เฮ้แกไม่ดูผัวคนอื่นเขาเบิ้งเขาขยันมีบ้านมีรถไอ้ฉันนั่งสบาย ผัวอย่างฉันนี่ขี้คาน ผัวเขาดี เขาผัวคนอื่นมาข่มอีกเมียก็เหมือนกันเมียคนอื่นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ เอาเมียคนอื่นมาข่มอีกเขานี่ก็อยากดีเหมือนเมียคนอื่นผัวคนอื่นนี่ หนาก็ใหญ่ขึ้นเขานี่ เหนื่อยไหม ทำไมไม่เป็นอย่างที่เราเป็นน่ะ อย่าไปเป็นอย่างที่เขาให้เป็นน่ะ บ้าเลยเขานี่ กลัวจะไม่เท่าเขาเนี่ยพี่น้องมันจะดูถูกวะเนอะ มีมันก็ดูถูกไม่มีมีมันก็อิจฉาไม่มีมันก็เหยียบเขาก็มีแค่นี้แหละ ทำมากก็ว่า มันมากมันขี้เหนียวโดกมันถึงมีนะนะ มันงกมันขี้เหนียว เขาก็ได้เหรอ ถ้ามันไม่ทำนะโอ้ยมันขี้คร้านมันถึงไม่มีอยู่มีกิน <laughs> ยังไงก็ต้องโดนด่าอยู่ดีเด้อ เหมือนแต่ชินน่ะมีรถ แม่ แต่ชินเฮ้ยมันมีรถเป็นหนีเขามาดอก ดูมันดูมัน <laughs> ที่พวกหนึ่งแม่แต่ชินนี่ยังดีเลยเนาะมีความสามารถซื้อรถได้ก็มีสองเสียงเลยชิน <laughs> แค่ได้ไหม เสียงติกับเสียงชม แต่ว่าแต่อยากแต่นี้เสียงสองอย่างเลย ไม่มีก็เป็นปมด้อยโอ้คนอย่างเองยายแหม่มมันก็อยากมีนะยายแหม่ม <laughs> นะนะนะ ชินเอาไปได้เด็ดเถอะนะกูก็จะเอาสีประตูเลยชินแก่ท้องยายแหม่มจะเอาสี ก็อยาก ตัณหานี่มันร้ายนะมันไม่เคยหยุดหย่อน มันหลอกคนมาได้มาแล้วจะดีนะถามตาชินนี่นอนไปซุกไหม ได้มาแล้วที่ว่านี่ห้ามตาย ยายนมห้ามหยุดงานเขาไม่ได้ 8,000 ต้องส่งเนี่ยเดือนเนี่ย <laughs> ตาย ห้ามตายห้ามลาห้ามป่วย ห้ามเจ็บห้ามขาด ทรมาน ทรมานเนี่ย แต่มันอยากมี <laughs> ทรมานเนี่ยมันอยากอะเนาะ มันน่าเลิศ ดูไก่มันไปเขี่ยรถไหม ใหม่ม่องหลอก เดี๋ยว เอาไปขูดขีดหน่อยแค่ใจอันนี้คือตัณหา มันจุดไม่เป็น กลัวเขาจะว่าไม่ดี กลัวเขาจะตีว่าเองกระจอก กลัวเขาจะว่าว่าเองไม่เทียมหน้าเทียมตา พอมีแล้วเป็นไงคน ที่ว่าเลยแม่ผักหวานเงาะก็ไม่ไปเข่าโลงไปด้วยเลย น่าจะไปดาเนาะน่าสงสารผักหวานแต่เงาะ คนตายแล้วเหลือแต่ผักหวานกับไอ้ แคเอาไว้เนาะเห็นแล้วน่าสงสารแต่เงาะ <laughs> ไอ้คนก็ไปดูหลอกกินไว้แต่แสนเนี่ยคนแรกไปพูดนะ <laughs> กินขัวหมี่ก็เว้นนะแต่เนาะ ต้องพูดให้มันคือตะเจือนี่ก็ย่อง คนขยันหมั่นเพียรกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะจะมีใครเท่าเทียม <laughs> ที่พูดอะไรพูดตัวเองนะตะเจือนะ พูดว่าตัวเองนั่นน่ะเขาก็แก่เป๊ะเลยนี่ไปสรรเสริญคนตายไปสรรเสริญความงก <laughs> ให้ดูงกของเองเป็นคนขยันหมั่นเพียรสร้างเนื้อสร้างตัวได้หาอะไรล่ะ ไม่ได้หาอะไรไปสักอย่างทิ้งหมด มีมากก็ทิ้งมีน้อยก็ทิ้งมีเท่าไรก็ทิ้งมีเอาไว้ทิ้งทำไมไม่บอกว่ามันมีหาแล้วก็เอาไปทิ้งหมดไม่ได้ยัดหาเขาโลงก็ไม่ได้เมียก็ไม่เอาไปบ้านก็ไม่เอาไปผักหวานก็ไม่เอาไปรถก็ไม่เอาไปขยันก็ไม่เอาไปเงินก็ไม่เอาไปซาเล้งก็ไม่ว่างี้เว้ย กลัวเขาไม่ให้กินขัวมีนี่ เฮ้ยแต่เจือ <laughs> ไอ้เรื่องจริงพูดไม่ได้ใช่ไหม ยังไงก็หลอกกันต่อไปดิ นี่เลยไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหนความจริงรู้ตามเป็นจริงว่า มนุษย์มาเพื่อจะทิ้ง กินเพื่อจะทิ้งได้เพื่อจะทิ้งมีเพื่อจะทิ้ง อารมณ์ทั้งหลายเราก็จะทิ้งมัน อย่าคิดว่าอารมณ์มันจะดีตลอดเลย ได้มาเพื่อจะทิ้งกินก็เดี๋ยวไปขี่ทิ้งมัดว่าดีดีดีขี่ทิ้งมัด อร่อยอร่อยขี่ทิ้งมัด ได้บ้านได้รถได้เงินได้งานได้ขยันได้ดีขี่ทิ้งมัด แล้วหาทำไมงบของทุกวันเนี่ยจักละ เขาหาก็หาถ้าเขาไม่หาเนี่ยเขาว่าดูถูกว่าเอ็งขี้ข้านพอดีอยากให้เขาว่าขยันนี่อีพออีเม อยากให้ว่าดีนี่ แค่เสียง ว่าน่าขำไหมธรรมะมันอยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงที่ว่าเราหาอะไร ทุกวันนี้เราต้องการอะไรความสุขมันอยู่ตรงไหน สุขอยู่ที่รู้เท่าทันตามเป็นจริงว่า ร่างกายเราบริหารจัดการมัน มันจะได้อยู่กับเราพอประพฤติ ธรรมะศึกษาธรรมะได้นานๆมีจะได้กำไรชีวิตเดินทางก็จะได้ไม่ขาดทุนหนุนกำไร ถ้าว่างี้ถูกต้อง มาเกิดในโลกนี้มาหากำไรมาสร้างบารมี ไม่ใช่มายึดมาครองมางกมาหลงมาขยันมาหวงมาห่วงมาถือ แต่มาเพื่อมาสร้างบารมี มาสร้างความดี มาเพื่อศึกษาหาความรู้ในโลกนี้โลกนี้คือสถานศึกษาเราเรียน เราจะเรียนรู้กับการกินเราเรียนรู้กับการพูดการทำการคิดเราจะเรียนรู้ แล้วก็ได้วิชาความรู้คือฉลาดกลับไป ก่อนจะจากโลกนี้ไปขอให้มีเสบียง ทานยังไม่มีก็สั่งสมศีลไม่มีสั่งสมปัญญาไม่มีสั่งสมสมาธิไม่มีสั่งสมศรัทธาไม่มีสั่งสม ความรู้ไม่มีก็สั่งสมให้เกิดให้มีขึ้นความรู้นี่แหละ เป็นของติดตัวตามตนไป รู้แจ้งก็ปฏิบัติตัวถูกต้องในโลกหาความสุขได้คนโง่หาความสุขไม่ได้จนตายไปก็ไม่รู้ความสุขอยู่ตรงไหน เข้าใจความสุขมีเงิน ถ้างั้นธานีมันก็คงมีสุขกว่าเองเลยเว้ย มันทุกข์จะตาย ถ้างั้นไอ้เสียวิชัยคิงพาวเวอร์ก็สุขเองไม่ตกเครื่องบินตาย ถ้างั้นก็สุขเองเลย พระราชามหากษัตริย์มีมากกว่าเองอีก ยังสวรรคตดับขัน แล้วมีอะไรทิ้งหมด ถ้าเห็นอย่างนี้มันก็จะโล่งใจว่า จะงกทำไมหนอจะเพลิดเพลินทำไมเล่าอย่ามัวแต่หลงไหลอะไรอยู่โลกสันนิวาตถูกความตายครอบงำแล้ว รีบสอบเสียงหาแสวงเสบียงเดินทางเถิดสิ่งสูงสุดคือกุศลธรรมาคือฉลาด ฉลาดรู้ในการกินฉลาดรู้ในการบริหารจิตบริหารกาย ไม่ยุง ไม่หามาเพื่อได้ยุง ถ้าได้มายุง ได้เงินมายุง ได้ไร่ได้สวนมายุงได้ลูกได้เมียยุง ได้บ้านได้เรือนยุง ได้เกิดมาตายยุง ได้มาอยู่ยุงถ้ายุงจะมาอยู่โยนทิ้งเห็นไหม ได้มันยุงได้มันยุงก็โยนทิ้งเลยเว้ย ไม่ได้มันมั่ง ไม่เอาไม่ได้ไม่เอา โยนใส่ไฟเลยมันได้มายุงนะ ได้นั่งยุงได้เดินยุง ได้ขาได้แข้งยุง ได้มียุง ได้ยุงเนี่ย โยนทิ้งเลยนี่คือสัมมาทิฏฐิเห็นตามเป็นจริงว่าได้ยุงวางได้ยุงทิ้งได้ยุงเผาได้ยุงละ เลยโล่งใจตรงที่ว่ามันไม่ต้องยุงด้วยประการชนิดคือมีเป็นนั่นเองยะถาวาริวหาปุราปุริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชโตสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง